เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ แบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ ไปต่างประเทศหรือในประเทศ อาจจะได้เดินทางพาครอบครัวไปท่องเที่ยวนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ระวังเรื่องการขับรถอย่าขับรถเร็วอย่าใจร้อนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนวางแผนที่จะเดินทางไปเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกนะคะ คนเดียวนะคะ มีคนทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจ ใครที่คิดจะทำลงทุน ทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ ใครในช่วงนี้นะคะ ใครช่วงนี้ที่คิดจะลงทุนทำธุรกิจนะคะ ลงทุนได้ลงทุนแล้วดีนะคะ ระวังอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจของตัวคุณเองด้วยนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจ นะคะ การเดินทางนะคะค่อนข้างดีมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ จะมีคนทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจ บางคนเบื่อเบื่อเซ็งๆอยากอยู่คนเดียวอยากเดินทางไปไหนไกลๆคนเดียว อยากไปเที่ยวคนเดียว สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ คือสีเขียวนะคะ สีเขียว สีเหลือง สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ